เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู 1.9 กันดีกว่า วันนี้ส่งกี่ชุด วันนี้ส่งกี่ชุด balance ไฟกี่ชุด
23 ชุด
เหยียดเคเมื่อวานอ่ะ
เกือบ20 ชุด
เหยียดเค
นี่เหลือเนี่ยเหลือแค่นี้แล้วนะ
ก็วันนี้ผมจะพามาดูว่าการวิ่งประมาณนี้ต้องทำอะไรบ้าง โอ้ย
เป็นไง
สัมภาษณ์ยังเอียดอยู่เลยอ่ะ
เออ
สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะครับไอ้ส้นตีนนี่เขาเสียงดังเหลือเกินไอ้สัตว์ ผมแค่อยากจะบอกว่าวันนี้ผมแค่อยากจะบอกว่าไอ้เฮียเนี่ยเขามาทำงานสาย บ้านเขาอยู่ไกล แม่พอบอกเรื่องทำงานสายนี่เสียงดังเลยนะ เสียงดังเลยโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู 1.9 กันดีกว่า นี่ โอ้ยนึกว่าไม่มาแล้วนึกว่าตายห่าไปแล้ว
ลืมหยิบผิดอ่ะ
ขี่มาเหมือนเตรียมกันหยิบอะไรไป วันนี้ส่งกี่ชุดวันนี้ส่งกี่ชุด
อะไรอ่ะ
balance ไฟกี่ชุด
23 ชุด
เหยียดเคเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานเกือบ20 ชุด
เหยียดเค
นี่เหลือเนี่ยเหลือแค่นี้แล้วนะ
เหยียดเคมา 20,000 กว่าชุด
balance ไฟ
ถุงยางมั้งไอ้สัตว์
เอายังไงเดี๋ยวไปช่วยแพ็ค
ฮะ
เขาอยู่กันสองคน
เชื่อแพ็ค
รู้สึกผิดมากเลยไปถ่ายคลิปก่อนก็ได้
เอาไงเอาไง
ให้เขาแพ็คก่อน
ไอ้เหี้ย
แต่บอกเขาแล้วว่าใส่กล่องไว้อย่าเพิ่งปิด
โอเค เอาให้ดูห้องเครื่องก่อนไหมเอ้ยเดี๋ยวค่อยดูดีกว่า
พี่ขับดิ
กูขับเหรอ
มันต้องงั้นนะ
จะโหดไปป่ะ
ไม่เดี๋ยวเกียร์แตกผมจะได้ไม่ต้องผิด
อ้าวไอ้เหี้ย โยนงานให้กูเฉยเลย
กันตอนสับสามแล้วมันรู้สึกเต้นๆแปลกๆมันรอบมันสูงด้วยไงผม
แรงดันเท่าไหร่วะ
แรงดัน3กว่า3ปลายๆ36มั้ง
อะไรวะกูจูไป4 กว่าแล้วนะ
แสดงเป็นที่แรงดันครับผม
ได้ดูแรงดันป่ะ เหรอไม่ขึ้นเหรอวะเนี่ย
แต่มันแรงนะ
อ๋อตอนเก่า33เองเหรอ
แต่มันแรงเลยอ่ะ
แรงเลยเหรอ ขออนุญาตกลับหัวนะครับ เดี๋ยวให้บังไปกลับคืนเอาในนั้น เอาบังกลับยังบัง
ไม่ต้องเปิดไฟอ่ะ
เดี๋ยวดิ บังบอกกลับได้เหรอพี่ผมมาสายนะ โอ้โหตาจะบอด
พวงมาลัยบังอ่ะ
แหมต้องออกกล้องตลอดเลยนะเดี๋ยวนี้ บางนิดบางหน่อยไม่ได้นะเจ๋ง
ไม่ได้หรอก
โอเค เจ้าของนั่งไปแล้วอย่าไม่อยากพาเจ้าของไปเขาลูกอ่อนนี่ลูกแฝดนะ
ใช่เหรอพูดจริงปะเนี่ย
เออ ลูกหนึ่งคนเมียสองคนอ่ะ
อันนั้นเขาเรียกเมียแฝดหรือเปล่า
อ๋อ หยอกหยอกลูกแฝดลูกแฝดลูกแฝดจริง สองคน จะถามเขาอยู่ทำท่าไหน
เอาพี่ต้องพาหมาเลือนๆ เดี๋ยวโดนยิงหรอก
แม่งรีบประกอบหม้อน้ำให้กูเลยบอกว่า ยึดแค่แผงแอร์ก็พอแม่งรีบประกอบหม้อน้ำเลยเพราะว่าแม่งยึดแค่2 จุด 3 จุดยึดไม่ครบไง
เออ
ก็ต้องรีบประกอบหม้อน้ำบังเลยจะได้ไม่เห็น
เออ รู้มากนะ
กูจะได้ไม่ต้องสั่งให้รื้ออีกไง
เออ
ฉลาดฉลาดไอ้สัส โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู 1.9 ครับ ที่เราไม่ให้ดูห้องเครื่องก่อนเพราะว่าเราจะให้ท่านผู้ชม ทายกันว่าความรู้สึก จากเสียงเนี่ย จากเสียงจากการขับจาก feeling การดึงแบบว่า มันจะดึงแบบไหนอะ ไหนลองดึงมากนี่เจ๋ง แบบนี้ อ้าวได้
โอ้ยอะไรวะ
ไอ้กูดึงคนเดียวเดี๋ยวนี้กูดึงคนเดียวได้ จำไว้สัตว์มึงจำไว้ เรามาดูกันนะครับ แล้วท่านผู้ชมตอนนี้ คุณจินตนาการก่อนเลยว่าห้องเครื่องเนี่ย มีอะไรบ้าง
อ่าใช่
ความรู้สึกดูว่ารถทำอะไรมาบ้าง ไอ้เทอร์โบมีแน่ๆอยู่แล้ว
อ่า แล้วถ้าคนอื่นเขาก่อ
อะ
แล้วถ้าคนเขาก่อ
ก่อทำเหี้ยอะไรล่ะดูไปเรื่อยๆดิบ้าเปล่า
ใช่ เพื่อความบันเทิง
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
แป๊บนึง
<laughs>
คันเร่งกับเบรกมันแปลกๆช่วงล่างดีป่ะ
ไม่เท่าไหร่แต่พอซับได้ อาจจะโยนโยนนิดหนึ่งหน้าหน้าข้างหน้า
ดูนะครับดูนะครับ ตูนก็ติดไวนะ
ไวติดไวไม่รอรอบอ่ะ ต่อเนื่องด้วย
เกียร์ 4นะครับ
ติดแล้ว
โอ้ย
เป็นไง
สับห้ายังเอียดอยู่เลยอ่ะ
เออ มาขามาต่อยันหกกับพี่เขาอะ
โอ้ยโหดเกิน โหดเกินโหดเกิน ก็วันนี้ผมจะพามาดู ว่าการวิ่งประมาณนี้ต้องทำอะไรบ้าง
ต้องเตรียมงบมาเท่าไหร่ถ้าอยากได้ เนี่ย
ไม่เท่าไหร่ว่ะ จริงกูเคยขับรถที่มันแรงกว่านี้ไง
เออรู้แล้วแต่นี้มันแค่ step มีแค่นี้ไง
นี่แค่ไหน
มีแค่เนี้ย
โหแล้วมึงหน้าตามึงแบบเหมือนแรงมากอะ
เฮ้ยมันแรงมันแรง
กูก็เลยอยากมาขับเลยตอนแรกเราก็นึกว่าแบบโหแรงจัดเลยเจ๋งก็บอกว่าอุ้ยแรงมากพี่
มันก็ โอ้ยแรงในระดับหนึ่งเลยนะ
แรงเหรอวะ
เออ
กูว่ามันเฉยๆอะ
พี่ขับไม่แรงเปล่า
โอ้ย
<laughs> โอ้ยเนี่ยแหละ
โอ้โห
เป็นไง
มันไม่อมลูกเกียร์เลยวะ
เออมันแรงมาก
เอากล้องไปไหนน่ะ
ไอ้กลับมาลูกกลับมา
แต่ช่วงล่างเหี้ยมากอะ
ใช่
ไม่แต่ว่าเทอร์โบแม่งหมดไว boost มันคลายก่อน เนี่ยถ้ากูขับ
บู 40เอง
boost 40ถ้าเทอร์โบไปได้ยัน50แรงกว่านี้เยอะ
อ่า นี่ไง
กลางๆ
อ่าใช่ไม่ได้ถือว่าแรงอะไรขนาดนั้น
แต่เจ้าของดูรู้สึกว่าแรงกว่าเดิมเยอะ
ใช่เจ้าของก็ แค่นั่งเขายังบอกว่าแรงกว่าเดิมเยอะเลย
แต่ถ้าเอาแบบตรงๆนะครับท่านผู้ชมคือเรา
อ่า
ถึงรถจะทำที่เราก็จริงแต่ว่าเราก็บอกตรงว่า feel นี้สำหรับผมผมคิดว่า
ไปได้อีกอ่ะ
ไปได้อีกเยอะไปได้อีกเยอะ เพราะว่านี้เทอร์โบพี่เขาใส่มาเองเทอร์โบ
ใช่
ตัวนี้เขาตั้ง boost ไว้40
เราก็ไม่กล้าปรับเขา
จริงๆถ้าปรับ boost อาจจะแรงกว่านี้เยอะแต่ว่า
ใช่
มันก็มีความเสี่ยง แต่เมื่อกี้ที่พี่เขาขับพี่เขาดูรู้สึกโอเคแล้วอะ
ใช่
ถ้าเขาโอเคแล้วก็โอเค เราอย่าไป เขาเรียกว่า สร้างกิเลสให้เขาดีกว่า
อ่า
เราสร้างความพึงพอใจพอถ้าเขารู้สึกว่าโอเคเขาพอใจแล้วเขาโอเคแล้วก็จบ แต่ถ้าเขาไม่โอเคเราก็ต้องหาทางออกกันต่อไปว่าเฮ้ยเพิ่มตรงไหนได้ขาดตรงไหนอันนี้ก็ต้องบอกกัน
อืม ใช่
แต่อย่างเงี้ยพี่เขาโอเคแล้วก็โอเคไป แต่ถามว่าอนาคตถ้าอยากไปต่ออีกโหไปได้อีก
แต่พี่เขาจะทำช่วงล่างก่อน
ต้องช่วยเราต้องมาก่อน เมื่อกี้คุณนึกว่ากระบะหลุดไปแล้วนะ สับสองนึกว่ากระบะหายไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งตุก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 
ก็ผมบอกพี่แล้ว 1-2ผมไม่เล่นผมไปเล่นสามไอ้สอง ใส่สามปุ๊บแม่งยังเต้นอยู่เลย
อะไรของมึงว่า1 2ผมไม่เล่นผมไปเล่น2
เล่นสาม
อะไรของมึง
เล่นสองไปสามอ่ะ
เดี๋ยวกูจะเล่นมึงแล้วเนี่ย พูดให้ผมมาท่านผู้ชมมันพูดไหม1 2ผมไม่เล่นผมไปเล่น2อะไรวะ มึงลองภูมิกูหรือเปล่า หรือว่ากูโง่ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างทำไม่เยอะคันนี้ทำไม่เยอะทำไม่เยอะ
ใช่
ทำเรื่อยๆ แต่บอกเลยว่าไปได้อีกเยอะ ไปได้อีกเยอะ
แต่ลูกค้าเขาพอแล้วไง ให้เขาไปไล่เก็บช่วงล่างอยากเพิ่มไว้ว่ากัน
กระบะแทบหลุด
<laughs> ปิดไฟด้วย เปิดฝาโปร่งด้วย
หมดแล้ว เติมน้ำมันหน่อย
เติมน้ำมันเฉย
ยังไปได้อีกยังไม่สุด น่าจะเทอร์โบ เดี๋ยวกูไปด่าแม่งแป๊บนึง
อ้าวเงียบเลย
คุณเต้ยครับผมขอสัก3 นาทีแป๊บเดียวครับ ไอ้กูด่าแม่งเรียบร้อยแล้วเจ๋ง คุณเต้ยครับผมขอสัก3 นาทีแป๊บเดียวครับ
ด่าพี่เต้ย
ไม่ได้ด่าหรอก ห้องเครื่องไม่มีอะไรเลยอะ
สภาพนี้วิ่งขนาดนี้
กองโซล่าเดิม
ระบบน้ำมันไม่มีนะ
มีอะไรบ้างนะคันนี้คลัตช
มีชาร์จ
หัวฉีดแก้วาล์วเทอร์โบ
คนท้าย
ผมมีเฟืองท้ายแล้ว แต่แม่งเต้นจัดเลยนี่ถ้าดึงอันนี้ออกแรงเลย แต่ว่าเสี่ยงเทอร์โบพังหน่อย แต่ถ้าดึงออกแม่งแรงเลย แต่ว่า boost มันหมดก่อน boost มันคลายก่อนถ้า boost ไม่คลายแล้วแม่งคนละเรื่อง
บูทมันไปได้อีกใช่ไหมพี่
มันไม่ได้อีกจริงๆอ่ะลูกนี้มันต้องประมาณ50กำลังสวย แต่ถ้าอันนี้มัน40มัน คือมันกำลังจะไปต่อแล้วอ่ะแล้วมันก็ไม่เก็บมันคลายทิ้งมันก็เลยดูไม่มีอะไรตอนท้ายอ่ะจริงๆมันเดินได้เยอะแต่ว่าช่วงล่างไม่ได้เลย
ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยพี่
ตามนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆแต่ไปได้อีกตั้งบูธเสร็จอาจจะจูนเพิ่มนิดหน่อย จบเลยแต่ว่ามันเสี่ยงเราไงถ้าเราไม่อยากเสี่ยงก็แค่นี้แหละพอแล้ว
บูทตามจริงมันรับได้50พี่เดี๋ยวผมค่อยตัด
ตัดขาอีกนิดนึง
ต้องตัด
สุดยังวะเนี่ย อ๋อต้องตัดแล้วแหละ ตัดหรือไม่ก็ใส่ปรับบูทมือ น้ำมันรั่วแล้วว่ะ
จอกน้ำ
แล้วคลิปล็อกไปไหนเนี่ย
รถต้น
โดนป้อน โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
มีแค่ข้าวหัวฉีดอย่างเดียว เรียบร้อยเต้ยเรียบร้อย